คลิปนี้เราจะมารีวิวที่พักในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ห้องกว้างขวางสะดวกสบายแล้วก็ทำเลดีมากนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงนะคะ ราคาคืนละ 990 บาทตอนที่เรามาพัก เดินจากหน้าตลาดวโรรสมานะคะ เลี้ยวซ้ายมาเห็นสี่แยกแรก ก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เดินต่อไปอีกนิดเดียวค่ะ ก็จะถึงที่พักแล้วนะคะ ห่างจากตลาดวโรรสก็คือประมาณ 2-3 นาทีเอง นี่นะคะ ยืนอยู่หน้าที่พักมองย้อนกลับไปตรงที่เราเลี้ยวเข้ามาสี่แยกตะกี้นะคะ เห็นไหมคะ ว่ามองเห็นสี่แยกอยู่นะคะ ใกล้มากๆกับตลาดวโรรส เราจองตรงกับทางโรงแรมโดยผ่านหน้าเพจที่ขึ้นให้ไว้นะคะ เป็นเพจของทางโรงแรมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้ตรงรายละเอียดใต้คลิปนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะติดต่อนะคะ นี่นะคะ โรงแรมจะมีทั้งหมด 4 ชั้น ด้านล่างตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟ เพื่อนๆสามารถจะมานั่งกินกาแฟได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ ตอนเรามาเช็คอินนะคะ จะมีน้องๆพนักงานเดินขึ้นไปส่งนะคะ แต่อันนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ออกไปข้างนอกแล้ว แล้วก็เดินกลับมาถ่ายคลิปนะคะ เริ่มต้นตรงนี้ก็คืออาจจะต้องถอดรองเท้าไว้ด้านล่างนะคะ โรงแรมนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีทั้งหมด 4 ชั้น แต่ไม่มีลิฟต์นะคะ เพื่อนๆต้องเดินนะคะ ถามว่าใครที่ไม่สะดวกจะเดินขึ้นบันได 4 ชั้นก็ต้องถามพนักงานนะคะ ว่ามีห้องด้านล่างไหมสำหรับเราตอนที่จองมา มันเหลือห้องเดียวห้องสุดท้าย ซึ่งอยู่ชั้น 4 ชั้นบนสุดเลยนะคะเหตุผลที่เราจองโรงแรมนี้นะคะ เพราะว่าเราเช็คแล้วว่าโรงแรมอยู่ใกล้กับคิวรถตู้แม่กำปอง ซึ่งเราจะเดินทางไปขึ้นรถพรุ่งนี้ตอนเช้าที่เราจะไปเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือออกจากโรงแรมเดินไปแค่ 2-3 นาทีก็จะถึงคิวรถตู้แม่กำปองแล้วค่ะ เราก็เลยจองโรงแรมนี้มานะคะ เราดูในเว็บที่รับจองโรงแรมนะคะ ก่อนที่จะมาทำคลิปนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ 900 กว่า ราคานี้ไม่รวมอาหารเช้านะคะ 990 บาท ล็อกประตูนะคะ ก็มี 2 ชั้นสำหรับผู้หญิงเดินทางคนเดียวก็รู้สึกว่าปลอดภัยนะคะสำหรับประตูแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาดูห้องกันนะคะ ห้องนี้เป็นห้องแบบห้องซูพีเรียนะคะ ก็กว้างขวางมาก เตียงนอนก็นอนสบายหนานุ่มเลยนะคะ แล้วก็การตกแต่งจะเป็นการตกแต่งสไตล์ล้านนานะคะ นี่คือสิ่งที่มีให้นะคะ ไดร์เป่าผมจะตั้งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานนะคะ สามารถนั่งทำงานได้ แล้วก็จะมีทีวี มีพัดลมนะคะ ห้องนี้เป็นห้องแอร์นะคะ ที่จองมา เดี๋ยวไปดูค่ะว่ามีอะไรให้บ้างนะคะ ตรงนี้จะมีกาน้ำร้อนนะคะมีแก้วให้ 2 ใบค่ะ แล้วก็จะมีน้ำชาให้แต่ว่าไม่มีกาแฟนะคะ ส่วนในตู้เย็นจะมีน้ำฟรีให้ 2 ขวด ซึ่งเขาจะแช่เอาไว้ให้อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถจะซื้อของมาแช่ใส่ตู้เย็นได้นะคะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่งนึกได้นะคะ โรงแรมนี้จะไม่มีที่จอดรถยนต์นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆ ใช้รถยนต์มาก็ต้องจอดหน้าโรงแรมนะคะ จะไม่มีที่จอดรถให้ ถ้าหากว่าใครมีมอเตอร์ไซค์ก็สามารถจะจอดได้นะคะ แล้วก็นี่นะคะมีตู้เซฟให้ มีตู้เสื้อผ้าให้ ทำเลตรงนี้คือดีมากจริงๆนะคะ ใกล้แม่น้ำปิง แล้วก็ ใกล้ ไนท์พลาซ่าใกล้ถนนคนเดินตรงท่าแพนะคะ สามารถจะเดินไปได้ เดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำค่ะ นี่นะคะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านแล้วก็ มีความใหญ่โตพอสมควรเลยนะคะ ไม่อึดอัดกับการใช้ห้องน้ำนะคะ อุปกรณ์ในห้องน้ำก็มีครบตามมาตรฐานโรงแรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่นะคะ แชมพู เครื่องทำน้ำอุ่นต่างๆนะคะ เราพักที่นี่กลางคืนเราก็ออกไปเดินเล่นที่ตลาดไนท์พลาซ่าได้นะคะ สะดวกนั่งรถแดงก็เสีย 20 บาทนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีรายละเอียดสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อทัวร์อยากจะเช่ารถก็สามารถจะติดต่อกับทางโรงแรมได้นะคะ มีราคาบอกไว้ชัดเจนนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านที่ตกแต่งน่ารักน่านั่งนะคะ มีกาแฟ จำหน่ายแต่ว่าไม่มีอาหารนะคะ ไม่มีพวกขนมเพื่อนๆสามารถจะไปซื้อด้านนอกมาทานได้นะคะ แล้วก็ร้านกาแฟจะมี2ชั้นนะคะ นี่นะคะ เราพาเดินขึ้นไปด้านบน มานั่งเล่นด้านบนก็ได้นะคะ มองลงไปจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นร้านกาแฟของ โรงแรม Rustic River นะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่หาที่พักที่เชียงใหม่นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ